เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเที่ยววัดหนึ่งวันนะครับ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทุกคนวัดแรกที่เราจะเที่ยวนะครับ แน่นอนเห็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คือวัดสมานนะครับ ทุกคนวัดสมานนะครับก็เป็นวัดที่มีชื่อมีเสียงมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็ เป็นแหล่งที่คนจะมาขอพรองค์พระพิฆเนศที่เยอะ ที่สุดนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทุกคน และตรงนี้นะครับก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับที่ 108 กรหรือ 108 มือนะครับ เป็นองค์สีทองที่สวยงามมากๆเลยนะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นลานพญานาคนะครับ ทุกคนลานพญานาค2องค์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นองค์พญานาคที่ใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำบางประกงนะครับ ทุกคน ตอนที่เรามาวันนี้นะครับ ก็เรามาช่วงเช้านะครับ ทุกคนก็เลยทำให้ย้อนแสงนิดนึงนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับ มาไหว้ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่อยู่ ตรงกลางน้ำแม่น้ำบางปะกงนะครับ ที่เขาทำสะพานขึ้นมาไหว้นะครับ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็แพลนให้กับทุกคนได้ชมนะครับ ความงดงามของที่นี่นะครับ ทุกคน ขึ้นมาตรงดอกบัวตรงสารีริกธาตุตรงนี้นะครับ สามารถมองเห็น โดยรวมของวัดได้มากมายเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แล้วผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับไปชมดูว่า ในวัดนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ อยากจะบอกว่าที่นี่นะครับมีหลายอย่างมากเลยนะครับผม และตรงนี้นะครับก็คือ พระพรหมสี่หน้านะครับ ทุกคน นี่นะครับ พระพรหมสี่หน้าก็คือองค์ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ขอพรกันได้นะครับ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่เลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเทพเป็น เกี่ยวกับพุทธเกี่ยวกับพราหมณ์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่นี่มีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ องค์ใหญ่และก็สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ทุกคน ซึ่งบรรยากาศก็ดีมากๆ อยู่ติดแม่น้ำบางปะกง แล้วก็วิวทิวทัศน์ก็ดีมากเลยนะครับ ทุกคน ใครจะมาให้อาหารปลาหรือจะมา ไหว้พระขอพรแม้แต่ร้านอาหารนะครับอยากจะบอกว่าร้านอาหารในวัดก็อร่อยมากๆเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผมพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ใครสายขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเพื่อความสำเร็จต่างๆนะครับ ก็สามารถมาขอได้เลยนะครับที่ วัดนี้เลยครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆ และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับ มาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อโตนะครับ ทุกคนซึ่งหลวงพ่อโตนะครับอยู่ในอุโบสถนะครับของวัดนะครับ อยากจะบอกว่า องค์หลวงพ่อโตก็คือสวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนมากคนมาเที่ยววัดน่ะจะไม่ค่อยมาไหว้พระในอุโบสถนะครับ อยากจะบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับ ทุกคนมาไหว้พระขอพรกันนะครับผม และตรงนี้นะครับก็คือ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ทุกคนมาก็จะไหว้กันนะครับ ก็คือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมาอีกวัดหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน วัดนี้นะครับก็คือ อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทุกคนซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่สวยแล้วก็งดงามมากๆ คนจะไม่ค่อยมาเที่ยวที่วัดที่นี่นะครับ ทุกคนเพราะว่า คนจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผม วัดนี้นะครับก็ชื่อว่าวัดโพรงอากาศนะครับ ทุกคนซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอุโบสถของวัดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปไหว้ พระขอพรด้านบนนะครับผม ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆนะครับ ใคร แวะมาทำบุญกันได้นะครับ ก็จะมี สถานที่ทำบุญต่างๆนะครับ ผมให้เราได้ทำไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานหรือ ทำบุญพระอุโบสถ หรือว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับผม อยากจะบอกว่าทางอุโบสถก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับ ทุกคน แต่ว่าบรรยากาศในวัดก็คือสวยแล้วก็งดงามแล้วก็ ร่มเย็นมากๆเลยนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะมาถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็มาเที่ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับผม เพื่อที่จะมาเที่ยววัดโพรงอากาศ มาไหว้มาชมมาดูว่าที่นี่มีอะไรที่งดงามแล้วก็สวยงามบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นบันไดไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าบริเวณด้านบนของเราจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับผม นี่นะครับบันไดขึ้นไปนะครับ ก็ ไม่ได้ชันมากนะครับ ทุกคนแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม อันนี้พามาชมวิวบริเวณด้านบนของ พระอุโบสถนะครับผม นี่นะครับ อยู่บ้านบนนะครับ ก็จะใหญ่โตมโหฬารมากเลยกว้างมากเลยนะครับ ทุกคนซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็อากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ ที่เห็นนี่คือวัดยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ทุกคนอุโบสถตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็เลยทำให้ยังมีหนังระเรียกว่าหนังร้านนะครับ ที่ไว้ทำงานของช่างก็ยังมีอยู่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็สวยงามแล้วก็งดงามจริงๆนะครับ ก็จะมีท้าวเวสต่างๆนะครับ มายืนเฝ้าหน้าประตูอุโบสถนะครับผม ซึ่งสวยงามแล้วก็งดงามจริงๆนะครับ ทุกคน นี่นะครับผมก็พามาชมเนาะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้พระเข้าไปไหว้พระนะครับ ผมไปดูกันว่า พระด้านบนด้านในจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพามาชมความงดงามของ บริเวณโดยรวมของ พระอุโบสถตรงนี้ก่อนนะครับ ผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างในอุโบสถแล้วนะครับ ในอุโบสถก็จะมีองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ผมก็คือ ต้องเข้าใจนะครับว่าฉะเชิงเทราเนาะก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงก็คือองค์หลวงพ่อโสธร ฉะนั้น วัดแถวนี้ส่วนมากก็จะสร้างองค์หลวงพ่อโสธรจำลองไว้นะครับผม ซึ่งแต่ละวัดก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดทุกที่นะครับ อยู่ที่เรานะครับเคารพแล้วก็ศรัทธาในสถานที่ในองค์พระนะครับ ก็ทุกที่ก็จะศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับผม ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ จะพามาชมวิวกันหน่อยเนาะ นี่บริเวณทางนี้นะครับที่เรามองเห็นนั่นนะครับ ทุกคนบริเวณด้านหน้านั้นนะครับ นั่นก็คือองค์หลวงพ่อทันใจนะครับผม องค์หลวงพ่อทันใจก็จะเป็นสร้างองค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยเวลามีน้อยนะครับ สถานที่แต่ละที่ก็คือมันห่างกัน เวลาจะเดินไปมันก็เหนื่อยนะครับ ก็เลยอาศัยว่าชมตรงนี้เอาเลยนะครับ เพลนให้กับทุกคนได้ชมตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ องค์หลวงพ่อทันใจก็คือสวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ ผมก็มาขอพรองค์ท่านนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ทุกคนนี่ทุกคนจะเห็นวิวนะครับ ว่าวิวของวัดก็คือแบบว่า ใหญ่โตแล้วกว้างสะอาดมากเลยนะครับ นี่นะครับองค์หลวงพ่อทันใจก็คืองดงามมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ในบริเวณทางลงนะครับ ผมก็จะ ถ่ายวิวทิวทัศน์วิวต่างๆ หรือภาพแกะสลักนูนต่างๆ ในบริเวณวัดให้กับทุกคนได้ชมนะครับ แต่อยากจะบอกว่าในวัดนี้นะครับยังมีสิ่งสวยงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เรา พลาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน สายขอพร ต่างๆนะครับ ขอเรื่องงานเรื่องเงินนะครับ ก็คือพลาดไม่ได้จริง ๆนะครับผม เราขึ้นฟากทางนู้นนะครับ แต่เราลงฟากทางนี้นะครับ ผมบันไดขึ้นลงมีสองข้างเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ บริเวณอุโบสถก็คือใหญ่มากๆ สวยงามมากๆ อันนี้ท้าววิรูปักษ์นะครับ ผมก็ มีทั้ง4ตนเลยนะครับ เฝ้าทางขึ้นทางลงทั้ง2ทางเลยนะครับผม ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับผม ยอมรับเลยนะครับผมว่างดงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าสถานที่ต่อไปที่เราจะชมคืออะไรนะครับผม และแน่นอนครับผม และนี่ก็คือ องค์พระพิฆเนศนะครับ ที่ เป็นปางนั่งองค์นั่งนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ทุกคน ซึ่ง เผลอๆอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับ ก็คือ สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ สายขอพรสายมูเตรูเนี่ยนะครับ ก็คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะมาขอพรเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองเนาะ ซึ่งพลาดไม่ได้เลย และบริเวณข้างๆนะครับ ก็จะมี ท้าววิรูปักษ์ต่างๆนะครับ ผมหลายองค์เลยนะครับ แล้วก็งดงามสวยงามมากๆเลยนะครับผม ซึ่งสายมูสายขอพรเนาะก็คือแบบว่า มามูมาขอพรกันได้เลยนะครับผมนี่ ท้าววิรูปักษ์ต่างๆนะครับ หรือท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับผมจะมีองค์ไหนบ้างก็มาดูได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีชื่อบอกนะครับ ทุกคนว่ามีองค์ไหนองค์ไหนบ้างนะครับผมที่อยู่บริเวณนี้ก็คือสวยงามแล้วก็งดงามจริงๆ วัดก็คือผมมาถึงตอนช่วงเช้าๆเนาะประมาณ8โมงถึง9โมงเช้าก็คือ เย็นสบายนะครับ ทุกคนก็คือไม่มีคนเลย คนน้อย แล้วก็อากาศก็เย็นสบายนะครับผม และนี่นะครับวัดต่อมาที่เราจะมาเที่ยวนะครับ ทุกคนจะมาชมนะครับ ก็คือวัด เทพนิมิตรนะครับ ทุกคนวัดนี้นะครับก็มีองค์พระนอนที่เป็นกระจกนะครับ ที่ติดกระจกนี่นะครับ ซึ่งเป็นพระเก่าแก่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆของวัดเลยนะครับ ทุกคนซึ่งเป็นพระเก่าแก่โบราณที่เป็นพระติดกระจก หรือพระกระจกที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆ เป็นปางนอนนะครับ ทุกคนแล้วจะพาทุกคนนะครับไปชมตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับเป็นศาลา ในวัดนะครับ แต่ว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่แสดงภาพยนตร์นะครับ เรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับ ตอนนั้นที่มีคุณทรายเจริญปุระและก็คุณวินัยไกรบุตรนะครับ เป็นแสดงเป็นตัวเอกนะครับผม นี่นะครับเขาจะมาเช่าสถานที่ตรงนี้เลยนะครับ ถ่ายเรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับ ทั้งหมดเลย ซึ่ง ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาเห็นสถานที่จริงนะครับผม ก็สุดยอดจริงๆ บรรยากาศก็ดีมากๆ ต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับคือต้นปาล์มนะครับทุกคน และต่อมานะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาไหว้พระขอพรที่อุโบสถนะครับ ที่ในอุโบสถแห่งนี้นะครับ ก็มาวัดเทพนิมิตรแล้วนะครับ ก็พลาดไม่ได้ก็คือมาไหว้ พระขอพรที่อุโบสถแห่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวไหว้พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสอย่างเราหรือจะเป็นพระภิกษุสามเณรก็มากันนะครับผม และไฮไลท์สำคัญก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่า เหรียญปั๊ม เป็นพระพักตร์ของรัชกาลที่8นะครับ ทุกคนเป็นเหรียญทองแดง ปั๊มของรัชกาลที่8นะครับ วัดที่มีเหรียญนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นวัดที่สร้างอุโบสถเสร็จภายใน1ปีนะครับ ในสมัยรัชกาลที่8ซึ่งวัดเนี่ยเกิดนานมากๆ แล้วก็ นานจริงๆนะครับ ถ้าวัดไหนสร้างได้เสร็จก่อน1ปีนะครับ ท่านก็จะมอบเหรียญเป็นที่ระลึกให้นะครับผม และนี่นะครับก็ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ทุกคนซึ่งได้มาจากอินเดียเนปาลนะครับ ผมก็ปลูกภายในวัด ให้กับทุกคนได้ชมนะครับผม ก็ได้มาจากประเทศอินเดียเลยนะครับ ทุกคนก็ถ้าเราจะไปอินเดียเนาะก็ต้องเสียค่าอะไรมากมายเลยนะครับ และต่อมานะครับ มาจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วพลาดไม่ได้ก็คือ มาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อโสธรนะครับผมเพราะว่าองค์หลวงพ่อโสธรเป็นองค์พระที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็งดงามมากๆ ส่วนตัวนะครับของผมเองนะครับ ผมเชื่อแล้วก็ศรัทธาในองค์หลวงพ่อโสธรมากๆเลยนะครับ เคยมาขอพรท่านนะครับ หลายครั้งก็ได้ทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่บูรณะซ่อมแซมเรียบร้อยปิดทองปิดอะไรใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ องค์ท่านก็จะงดงามแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนให้ทุกคนได้ชม และช่วงนี้นะครับที่วัดก็มีงานนะครับ ผมก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมี ฆราวาสญาติโยม หรือจะมีพระภิกษุสามเณรนะครับ มาเยอะมากๆ มาไหว้พระขอพรองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆ และข้างในก็เย็นสงบมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ